สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 2 มิถุนายน 2568 นะคะทุกคนค่ะ วันจันทร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะแยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 1 ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดค่ะวันที่ 1 นะคะจะให้เด่นอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 ทุกคนวันนี้หลุดหมดมิดจัดพี่น้องเขาจ้าโตรอบเช้ามา 7 2 1 7 0 นะคะทุกคนรอบบ่ายมา 6 3 3 3 9 มาเข้า 9 ของ รอบเช้าเนาะค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวัน 1 มาแค่ตัวเดียว นะคะรอบเช้า 6 ก็มาหลักร้อยรอบบ่ายเนาะทุกคนค่ะ เอามีมือเข่ากับมีมือหลุดเนาะพี่น้องบางมือก็เข่าดีดีบางมือก็หลุดมีดจัดแบบบ่มีเยื่อใยเนาะค่ะทุกคน ถ้าวันที่ 2 อยากตามต่อก็ตามต่อได้อยากเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านได้นะคะทุกท่านสำหรับวันที่ 2 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ 6 และ 5 นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็น 6 3 3 6 6 2 2 6 6 7 7 6 6 1 1 6 6 0 0 6 6 5 5 6 5 3 3 5 5 2 2 5 5 7 7 5 5 1 1 5 5 0 0 5 5 9 9 5 นะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 นะคะ FC ขา มาดูคู่ความน่าจะเป็นกันค่ะ 3 นะคะ 3 6 6 3 3 5 5 3 3 7 7 3 3 2 2 3 3 9 9 3 3 4 4 3 2 6 6 2 2 5 5 2 2 7 7 2 2 2 2 9 9 2 2 0 0 2 นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะว่าทุกท่านจะชอบหรือไม่ 6 5 3 2 นะคะ ทุกคนสำหรับตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นเนาะค่ะ 6 3 3 6 6 2 2 6 6 5 5 6 5 3 3 5 5 2 2 5 นะคะ ทุกคน 3 กับ 2 รอบบ่าย 3 6 6 3 3 5 5 3 3 2 2 3 2 6 6 2 2 5 5 2 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 นะคะ ทุกคนวันจันทร์เบิ้ลประจำวันคือ 22 กับ 77 ค่ะ เลข 2 กับเลข 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ FC ค่ะ ตัวเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 6 และ 5 เด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันว่าท่านจะชอบหรือไม่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นกันอยู่นะคะ ทุกคน 6 ค่ะทุกคน 6 2 2 6 6 7 7 6 ติดคู่ตัวเด่น 6 2 2 6 5 ค่ะ 5 2 2 5 5 7 7 5 ติดคู่ตัวเด่น 5 2 2 5 3 กับ 2 และ 2 กับ 7 เป็น 3 2 2 3 3 7 7 3 ติดคู่ตัวเด่น 3 2 2 3 นะคะ 2 ค่ะ 2 2 2 7 ติดเลขเด่นประจำวัน ติดเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกท่านคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีคู่ไหนที่ชอบบ้างหรือไม่ ชอบก็ตามต่อได้นะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติกะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนเดิมทุกวันนะคะ FC ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะ วันที่จีน VIP วันที่ 2 มิถุนายน 2568 นะคะทุกคนใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ คิดว่าหน้าหุ้นจีนปกติน่าจะหยุดนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะโชคๆมันๆพี่น้องสวัสดีค่ะ